อืม ไม่น่าไปไวเลย
มาไอ้ มาแน่ๆนะ
อืมแน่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 วิ่งเล่นแล้วเนี่ย
ไม่เคยกินลูกคุณไหม
ไม่กินครับ
よっはっよっ
เงา
ついていきます。部外者禁止。やっ。
เงี้ยว เงี้ยวกับเขาเป็นด้วยเหรอ
อะไรวะ
โอเค ไปลูกเราเราปีนเสากันเถอะ
เหมือนบาบาร่ามาผิดถิ่น
แม่บอกนะ
มีบาบาร่าดีแล้วพอพอจริง
บาบาร่าอีคุโย
เราไม่มีบาบาร่าเราจะตายกันหมด
เลยนะประเด็น มันเลือกยิงบา
โอ้โห
แมม
実にいい力だ。
มีทุกตัวเลย <laughs> ปกตินะซัน จะตอบเพื่อนยังไงดีโอ้ยจะตายบาบาร่าฮิวหน่อยจะตาย
ไม่มีไม่มีอันตี
ほんの一瞬だ。兵器神速。
ไม่มีอันตี
ไปไหนวะไอ้หานี่ก็วาร์ปเร็วเหลือเกิน
บาบาร่าอีคุโย
รอมันตีกันให้ตายไปข้าง มันจะไปหลบมุมทำไมแม่ เออเสา หายแล้ว
これを試してみようか。
ติดมาร์กจ้า
อ๋อจะตายอีกแล้วบาบาร่า
<laughs>
ที่อะไรเนี่ย
เออ
少しは成長したようだ。褒めてあげよう。
เปลี่ยนร่างละคราวนี้จะมี ไม่มีวะ
無駄だ。
เอาหายหายหาย
ไปไหนวะ
หาย
อยู่กับกู
ไปไหนวะบาบาร่าวะ
จะตายแล้ว
บาบาร่าวิ่งก่อนบาบาร่าวิ่งก่อนหลบเลยหลบเลย แม่งเอ้ยเกาะแม่งเข้าตัวกุยอะ
ไม่เป็นไรยืนหล่อเท่
ใครปีนเสาปะวะ
ก็ก็เสกเสาให้มันปีนเสกเสาให้ผัวปีนนี่เข้าใจไหม
วะ
ทำไมเมื่อกี้ท่าชายแบบเหมือนโดนบูลลี่สัสๆเลยอะไอ้เหี้ย ท่าชายแบบโดนบูลลี่สัสๆเลย
ไม่รู้เหมือนกัน วาร์ปไปไหนวาร์ปหลบเสากูเนี่ย
行くよ。
เออมาตรงเสามาตรงมาตรงมาตรงเสาอย่างงี้
ทำลายเสาด้วยนะ
อืม
มันเคาะเสาแตกเลยอันนี้
แย่ชายทำแบบนี้เหรอฮะร่างสามแล้วไงใหญ่แค่นั้นแหละ
เราใหญ่ไหมล่ะครับ <chuckles>
เขาโอ้ยกูเจ็บกูเจ็บกูเจ็บ
แล้วใหญ่ไหมล่ะ
เออ โอ้ใหญ่
จะตายแล้ว บาฟเก่ง
อืมกูหลบด้วยกูติดม้าคนเดียวเนี่ยรู้สึกทำไมกูโดนติดม้าตลอดเลย
ท้าทายดี
ไปไหน
อ๋อ
เฮ้ย
ไอชิบหายเปิดก่อนแทบไม่ทัน
วิ่งดิตัวใครตัวมันนี่อ่ะ <chuckles>
เออเออเออจงลี่จงลี่
แล้วทำไม Topfine เล่นแต่ตัวธนูเนี่ย
โอ้ยเกือบตายจงลี่เกือบตาย
みんな、頑張ってね。
ไม่ตายหรอก
อุ้ยบาบาร่าบาบาร่าโคตรขอบคุณบาบาร่า
ต้องไม่ตาย
バーバラ。
ต้องไม่ตาย
น้องเกดบอกว่าอะไรใหญ่คิดดีไม่ได้เลย
นะ
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
ตัวใหญ่อืมร่างสามตัวมันใหญ่ติดมาร์กไว้ชิบหาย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 
ลากตายเอง <laughs>
ตาย
เอาแล้ว
ไม่เป็นไร
เอาแล้ว จงหลีแตก
จงหลีแตก จงหลีแตก แล้วเต็ง
สู้ๆนะ
เอา
เออทั้งทั้งสามีแล้วก็ลูกที่รัก
<laughs> เสียวแตก
กู
<laughs> ชายสู้ๆ
เอาเหลือคนเดียวเหรอ
ใช่
เอาละไลฟ์อยู่ด้วยต้องโชว์เทพอีกแล้วเหรอ
เอ้ยโจเทพ
เออก็ได้ก็ได้เซาซีจริงตัวคนเดียวฉันก็ชนะได้นะ
อันตีแล้วแหละต้องต้องพอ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 ใช้เดี๋ยวอันตีป่าทีชายตายตรงนี้
เสียวแตก
หมายถึงชายเราเนี่ย
มันจะ ชายเราเนี่ย <chuckles> ชายเราอะแตก
กูไม่ไหวแล้วกูขำนะอืม
อือ ไปแล้วเนาะ ปลาวาฬ อือ
อืมน้ำท่วมทุ่งชายปะทะชายที่แท้ทรูว่ะ
โอ้ยอุ้ยศึกแข่งชาย
<laughs> ชายเนี่ย อันไหนชายตัวจริง
เออแต่ชายตัวจริง
<laughs> อันไหนชายตัวจริง
เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำแป๊บนะ
เออ
น่าสงสารชิบหายเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
อย่าหาทำ
<chuckles> อย่าหาทำชายปะทะชาย
เอาล่ะถ้ายิงธรรมดามัน work กว่าก็ยิงธรรมดาละกัน
<laughs>
โอ้ยจะรอดไหมเนี่ย
เราอย่าไปฝืน เราอย่าไปฝืนใช่ไหมทอฟอ ทบ มันจะช็อตแล้ว เอือ
เออ
<chuckles>
เออ
กำลังจะตายแล้วทุกคน
ไม่จะไม่แพ้ดิ
ทบ อีกนิดนึง นิดเดียว <chuckles>
อ้าย อ้าย
No damage แล้วจังหวะนี้ต้อง no damage แล้วอือ
ก็ easy ป่ะไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องมายืนเลย
<giggles>
ปล่อยให้ลำบากไอ้พวกนี้
<giggles> ตีจงลี่ตัวเดียว จงลี่ไปคนแรกเลย <chuckles>
กดโกรธ